พอรับรู้แล้วว่าทางสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยอยากจะให้แก้ปัญหา ท่านนายกรัฐมนตรีท่านไม่รีรอเลยค่ะ ท่านเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันที เป็นการแก้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำแบบเร่งด่วน ตามภาพนี้คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะคะว่าเป็นการคุยกันคณะเล็กๆ แต่คุยแบบด่วนๆเลย
ครับมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
นะคะ
มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ มีเลขาธิการนายกร่วมโต๊ะด้วย
ใช่ค่ะท่านนายกท่านโพสต์ข้อความหลังจากที่ท่านพูดคุยเสร็จแล้วเนี่ยท่านบอกว่าเรียกมาพบมาพูดคุยกันทั้งรัฐมนตรีพิชัยและรัฐมนตรีนฤมลเพราะว่าต้องการจะหารือเรื่องราคาข้าวกับสินค้าการเกษตรจะแก้ปัญหาทั้งระยะสั้นและระยะยาวค่ะโดยส่วนหนึ่งก็คือการแก้ปัญหาการปลูกข้าวพันธุ์ที่ไม่ได้รับการรับรองเราจะต้องปรับปรุงให้ข้าวนั้นเป็นข้าวที่มีคุณภาพให้ได้เพื่อราคาจะได้สูงกว่านี้ ก็สั่งการให้กระทรวงเกษตรเร่งพัฒนาพันธุ์ข้าวและแจกจ่ายกับพี่น้องเกษตรกรให้เพียงพอส่วนระยะสั้นเราจะมีการพยุงราคาข้าวและก็เดี๋ยวจะให้ทางคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวออกมาตรการที่ชัดเจนเพื่อให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติกันต่อไปและในที่สุดค่ะในส่วนของคณะอนุกรรมการของนบข.ก็ได้ข้อสรุปกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมคือการประชุมเขาเนี่ยยาวนานต่อเนื่องกันเลยค่ะจนล่าสุดข้อสรุปที่ออกมาก็คือว่าเขาเข้าใจดีว่าราคาข้าวณปัจจุบันตอนนี้ที่ถ้าเป็นข้าวสดที่เราตัดจากไร่มาแล้วทางชาวนาไปขายให้กับทางโรงสีเขาจะคิดแค่ไม่เกิน 7,000 บาทต่อ1ตันเท่านั้นเราก็จะมีการปรับราคาให้โดยให้ชาวนาตัดข้าวมาขายช่วงนี้แล้วถ้าผลผลิตมันล้นมากเนี่ยขออนุญาตว่าเก็บไว้ก่อนได้ไหมเก็บเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมีสินเชื่อชะลอผลผลิตข้าวนาปรังออกสู่ตลาดให้โดยรัฐบาลจะช่วยค่าฝากเก็บ 1,500 บาทต่อตันหากเกษตรกรนั้นเก็บข้าวเอาไว้ในยุ้งข้าวยุ้งฉางของตัวเองได้และจะได้ 1,000 บาทต่อตันหากเก็บไว้ที่สหกรณ์เป้าหมายก็คืออยากให้จะเก็บไว้สักประมาณ 1-5 เดือนค่ะจะได้ชะลอการระบายข้าวไว้ก่อนกับอีกหนึ่งข้อที่รัฐบาลจะช่วยคือจะชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการโรงสี 6% ขอให้ผู้ประกอบการโรงสีนั้นเก็บสต็อกข้าวเอาไว้สัก 2-6 เดือนและสุดท้ายคือจะมีการเปิดรับซื้อข้าวเปลือกโดยรัฐสนับสนุนค่าบริหารจัดการ 500 บาทต่อตันทั้งหมดนี้เดี๋ยวจะเข้าสู่ที่ประชุมในสัปดาห์หน้าแล้วให้ครม.เห็นชอบซึ่งทางท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านบอกเลยนะคะว่ามาตรการทุกอย่างที่รัฐบาลดำเนินการมาที่สุดแล้วชาวนาค่ะจะสามารถขายข้าวได้ประกันได้เลยค่ะว่ารับรองได้ว่าไม่ต่ำกว่า 8,000 บาทต่อ1ตันอย่างแน่นอนถ้าทำตามมาตรการที่กำหนดเอาไว้
ครับ
นะคะ
นอกจากนี้จะมีมาตรการเสริมฮะก็กระตุ้นให้มีการบริโภคข้าวในประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ก็ใช้เงิน 1,800 ล้านกว่าบาท
ค่ะทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่เร่งด่วนนะคะและเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครม.อนุมัติยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันเพิ่มแล้วกันนะคะ
ครับ